ประเด็นเรื่องของการแต่งตั้ง ผู้บริหารระดับสูงนะฮะหลังจากที่ผู้บริหารเดิมเองก็หมดวาระการทำงานหรือเกษียณอายุการทำงานกันไป
ครับ อืม
ในหลายๆตำแหน่งหลายๆบริษัท
ครับ
ไฮไลท์สำคัญเนี่ยมันก็จะไปตกอยู่ที่ สองถึงสาม บริษัทนะครับในเครือของปตท.
อะฮะ
ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น OR
อา
ไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ พี ซี
ครับอืม
นะฮะ รวมถึงตัวของไทยออยล์
อาใช่
คุณสุภชัยฮะแต่วันนี้เนี่ยขอโฟกัสไปที่
ครับ
OR ก่อน
อือฮึ
เนื่องจากว่ามีความชัดเจนแล้วก็ดูจากกระแสดูทิศทางลมแล้วเนี่ย
อือฮึ <chuckles>
ไม่น่าจะคาดเคลื่อนไปจากที่มีการคาดการไว้นะ
<chuckles> อา ๆ ๆ
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับอ้างอิงแหล่งข่าวจากกระทรวงพลังงาน เปิดเผยว่าหลังจากคณะกรรมการสรรหาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ OR ที่มีนายกอบศักดิ์ภูตระกูลเป็นประธานได้ทำการเปิดรับสมัครตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR คนใหม่ในช่วงระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อมาแทนนางสาวจีราพรขาวสวัสดิ์ซึ่งเกษียณอายุการทำงานออกไปนั้นคาดว่าหลังจากนี้ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากการพิจารณาข้อมูลและเอกสาร จะได้รับเชิญให้เข้าทำการสัมภาษณ์เพื่อแสดงวิสัยทัศน์
อือฮึ
โดยจะทราบผลภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้คุณสุภชัยฮะ
ครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานเข้ามาเพิ่มเติมว่าขณะนี้มีกระแสการคาดการณ์ว่านายดิษทัตปัญญารชุนปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของ พี ที ที นะครับก็คือปตท.บริษัทแม่
อา
เป็นหนึ่งในผู้สมัครที่เป็นตัวเต็งสำหรับการเข้ารับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ OR คนใหม่ในครั้งนี้
ครับ
โดยก่อนหน้านี้เองนายดิษทัตนะครับได้แจ้งลาออกจากตำแหน่งกรรมการของ OR เอ่อซึ่งมีผลมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้จากการตรวจสอบนะครับการลาออกจากตำแหน่งกรรมการของ OR เนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามคุณสมบัติ
อือฮึ อ๋อ
ที่กำหนดเอาไว้สำหรับผู้ท้าชิง
ครับ
ตำแหน่ง ซี อี โอ ของ OR
อา อันนี้ก็คือลาออกมาเพื่อให้อยู่ในเรื่องของการสรรหาในแง่ของ
ครับ
เอ่อ ซี อี โอ OR คนใหม่นั่นเองนะครับ
ทำความรู้จักกับคุณดิษทัตปัญญารชุนท่านนี้สักหน่อย
ครับ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศของปตท.
อืม ครับ
ของปตท.สำนักงานใหญ่บริษัทแม่นี่นะฮะ
อะฮะ
นั่นจึงเป็นที่มาของฉายา บอยอินเตอร์เทรด
อ๋อ บอย อินเตอร์เทรด
บอยเนี่ยเป็นชื่อเล่นของคุณดิษทัต
อ๋อ
อินเตอร์เทรดก็คือหน่วยธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
บางคนอาจจะเรียกบอยอินเตอร์เทรดบางคนอาจจะเรียกบอยเทรดดิ้ง
อือฮึ
อ่า แต่หลายคนขณะนี้เขาเรียก
ครับ
ฉายาของคุณดิษทัตว่าบอย OR
<chuckles> บอย OR ไปแล้วนะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเร็วเกินไปสักหน่อยเนื่องจากว่า
ครับ
กระบวนการสัมภาษณ์เพื่อให้ผู้
อือฮึ
เข้าสมัครเนี่ยนะฮะได้แสดงวิสัยทัศน์มันจะยังดำเนินไปต่อถึงช่วงประมาณสักกลางเดือนนี้
อือฮึ อา ใช่ๆ
กลางเดือนพฤศจิกายนขออภัย
ครับ
นะฉะนั้นก็คงต้องติดตามดูความคืบหน้านะฮะแต่ต้องบอกว่าคนนี้แหละ
อือฮึ ๆ
ตัวเต็ง ซี อี โอ ของ OR
อืม อา นะฮะ ตอกย้ำคำว่า บอย อินเตอร์เทรด สักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคุณ เอ่อ ดิษทัตเนี่ยเข้ามาในแง่ของปตท.เนี่ยตั้งแต่นู่นนะฮะ มาเป็น เอ่อ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนั้นเข้ามาเป็นผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติงานในตำแหน่ง เอ่อ เอ็ม ดี นะครับ ของบริษัทปตท.ค้าสากลจำกัด
อืม
อ่านี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่เข้ามาปุ๊บก็ อินเตอร์เทรดเลยนะ
อืม
ค้า เอ่อ ระหว่างประเทศเลยทีเดียวนะครับ
ปีห้าแปดมาปีห้าเก้าก็เป็นผู้จัดการฝ่ายรักษาการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่การค้าระหว่างประเทศ
ครับ
ปีห้าเก้ามาถึงปีหกหนึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่การค้าระหว่างประเทศของปตท.
อืม
แล้วก็ตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ก็ดำรงตำแหน่งนะฮะเป็นนี่แหละฮะรองผู้ว่า
ครับ
ด้านสายงานการค้าระหว่างประเทศตามที่เรารายงานกันไปฉะนั้นต้องบอกว่า
อือฮึ
ด้วย ชีวิตการทำงานในปตท.
ครับ
ก็อยู่ในเรื่องของการทำเซ็งลีเรื่องของการค้าขาย
อา
น้ำมันมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ อือฮึ
ก็ฐานปฏิบัติการหลักอยู่ที่สิงคโปร์นะก็เป็นที่มาอย่างที่กราบเรียนเป็น
อืม
Boy Trading หรือว่า Boy Intertrade
อาๆ
นะครับ
ครับ
น่าจับตามองนะฮะสำหรับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ OR ด้วยประสบการณ์
อือฮึ
ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงอยู่ในหลายมิติ
อือฮึ
และก็ด้วย connection
ครับ
ของคุณดิษทัตนี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ
อะฮะ
แล้วก็ดูจากการเข้าไปร่วมอบรมหลักสูตร Super Connection อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวพนรุ่นที่สิบสี่
ๆครับ อืม
วตทรุ่นที่สามสิบ
ครับ
วปอหกสาม
อื้อฮือ
นะต้องบอกว่าเหนียวแน่นปึก
<chuckles>
เหนียวแน่นปึกไม่พอ
ครับ
คุณบอยดิษทัตปัญญารชุน
ครับ
ยังถูกพบว่ามีความซีย่ำปึก
ครับ กับ กับ
กับผู้กว้างขวาง
อา
นะฮะ อีกมากหน้าหลายตา
ครับ
ไม่ธรรมดาทั้งโปรไฟล์ประสบการณ์ connection และศักยภาพที่มีอยู่
อืม
อ่ะตัวเต็ง ซี อี โอ OR จะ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 เป็นไปตามที่มีคาดการณ์กันไว้
อืม
หรือไม่อย่างไรอีกไม่ช้าอีกไม่นานก็คงจะได้ทราบความชัดเจนกันแล้วนะครับ
ครับ อืม นะครับ ติดตามดู ติดตามดูนะครับ